สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมได้รับคำถามเกี่ยวกับนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาแสดงเป็นตัวเลขนะครับ ก็หลายคนนะครับชื่นชอบนาฬิกาที่เป็นตัวเลขอย่างที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ เป็นนาฬิกาแบรนด์ Seiko นะครับ ชื่อรุ่นว่า Alpinist นะครับ วันนี้เราจะไปดูกันทั้งหมด ห้าหก เรือนเลยนะครับ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ผมเริ่มตัวแรกเลยคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นนาฬิกาพิกัดนะครับ ไซส์อยู่ประมาณ สี่สิบ นะครับ คือเกือบ สี่สิบ นะครับ เป็นนาฬิกาในสเปคดำน้ำ แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นนาฬิกา Alpinist ก็คือนาฬิกานักไต่เขานั่นเอง มันเลยทำให้ ตัวเรือนหรือตัวลักษณะต่างๆเนี่ยมันดูแบบแข็งแรงทนทานและเป็นรุ่นเดียวนะครับ ที่ทำออกมาเป็น พิกัดดำน้ำ สองร้อย เมตรที่ฝาเปลือยนะครับ อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับ เรือนต่อมานะครับที่ผมอยากพาไปดูนะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่ผมชื่นชอบนะครับ ก็คือ Seiko อีกเหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้จะเป็น Limited Edition นะครับ ที่ผม กับทางร้านเนี่ยจริงๆก็เก็บไว้นะครับ รุ่นนี้คือเก็บไว้เลยนะครับ ทำมาค่อนข้างที่จะยาวนานแล้วนะครับ กับ Seiko Presage ตัวนี้นะ คือบอกเลยว่าเป็นตัว Limited Edition ครบรอบรัตนโกสินทร์ สองร้อยสามสิบสี่ ปีนะครับ จริงๆอ่ะรุ่นคู่ของเขาเนี่ยจะมีมาในหน้าปัดสีขาวด้วยนะครับ วันนี้หยิบมาในหน้าปัดสีน้ำตาลนะครับ ก็เรือนนี้ก็จะเป็นตัวเรือน case size อยู่ประมาณ สี่สิบ นะครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่ทำตัวเลขออกมาเป็นเลขไทยนะครับ ค่อนข้างที่จะหาได้น้อยนะ ถ้าพูดถึงในปัจจุบันนี้กับ Seiko ที่หน้าปัดเป็นตัวเลขไทยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เก่าเก็บนั่นเองนะครับ ผลิตมาตั้งแต่ สองห้าห้าเก้า แล้วครับ เพื่อนๆลองคิดดูมันกี่ปีแล้วนะครับ ก็เรือนนี้ก็จัดว่าเป็นหนึ่งเรือนที่ผมแบบใครมาที่ร้านก็จะได้เห็นแน่นอนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับที่ผมภาคภูมิใจนำเสนออีกเรือนหนึ่งเป็นแบรนด์จากสวิตนะครับ คือเรือนนี้ประวัติความเป็นมาของเขาอะค่อนข้างที่จะอิงกับหนังนะครับ ตัวนี้จะเป็นนาฬิกา Hamilton Khaki Murph นะครับ เกี่ยวกับหนังนะครับ ที่ชื่อเรื่องว่า Interstellar นะครับ ใครที่เคยชมรีวิวไปแล้วเนี่ย แล้วก็ชอบหนังนะ ผมว่านาฬิกาเรือนนี้น่าจะเป็นแฟนหนังมากกว่านะครับ ที่จะซื้อใส่ คือภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยมันออกแนวคลาสสิกอะคือมันเป็นนาฬิกาที่ case size เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสอง มิล ลักทุลักค่อนข้างกว้างอยู่เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับข้อแขนบ้านเราเนี่ย ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะดูใหญ่ไปนิดนึงนะครับ แต่เรื่องหน้าปัดเนี่ยมาเป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับ เป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะ อาจจะดูไม่ตกยุคตกเทรนด์เท่าไหร่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ มาพร้อมกับสีซีเปีย ตัวหนังสือตัวฟอนต์ต่างๆค่อนข้างดีเลยทีเดียว นะครับ เรือนนี้มาพร้อมกับสายหนังนะครับ คลิปขาวนะครับ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ เรือนที่สี่นะครับที่ผมอยากแนะนำนะครับ ก็เรือนนี้นะครับจะเป็น ใน TITONI นะครับ Heritage นะครับ ก็เรือนนี้จะเป็นนาฬิกาในยุคสงครามโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นตัวเลขเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ใน case size ประมาณ สามสิบเก้า มิลนะครับ เรือนนี้ก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ในกับแบบตลาดนาฬิกาเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่าแก่มากนะครับ แล้วก็ผสมผสานกับทำมาในคอลเลกชันที่เป็น Heritage ด้วยเนี่ย ผมบอกเลยว่าเรือนนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบความคลาสสิก ความวินเทจอะไรต่างๆเรือนนี้คือมาเต็มหมดนะครับ คือเอาง่ายคือทุกเรือนเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากชม เรื่องราวแบบของแต่ละเรือนอย่างชัดเจนหรือว่าละเอียดกว่านี้ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ วันนี้ผมเอารวมรุ่นเฉยๆนะครับ เกี่ยวกับนาฬิกาที่เป็นหน้าปัดตัวเลขนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ TITONI นะครับ Heritage นะครับ ต่อมานะครับหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างที่จะมาแรงในตอนนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ Hamilton Khaki Bronze นะครับ รุ่นนี้จะเป็นในนาฬิกาคอนเซปต์ทางการทหารนะครับ เป็นนาฬิกากลไกไขลานนะครับ การสำรองพลังงานของเขาเนี่ยดีมากนะครับ แปดสิบ ชั่วโมงแล้วนะครับ เป็นนาฬิกาไขลานที่ออกแนวแบบเก่าบวกการทหาร แล้วก็มาพร้อมกับตัวเรือนที่เป็นวัสดุบรอนซ์นะครับ บรอนซ์ก็คือว่ามันจะไม่ใช่ เป็น stainless steel คือสีของเขาเนี่ยมันสามารถ fade เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาได้นะครับ ใครที่ซื้อมาแล้วอยากได้นาฬิกาเนี่ยมันมีเสน่ห์มันมีแบบ ประสบการณ์เกี่ยวกับการใส่นาฬิกาของเราอยู่ในนั้นเนี่ยผมว่าเรือนเนี่ยเป็นเรือนหนึ่งที่ fade สีสวยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใน Hamilton Khaki Bronze นะครับ ต่อมานะครับเรือนที่สุดท้ายเนี่ยที่ผมอยากแนะนำสุดๆเลยนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีเลยก็ว่าได้นะครับ คือไม่ต้องโฆษณาเยอะเลยนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าเพื่อนๆน่าจะเห็นกันเยอะแล้วนะครับ ก็คือ Seiko ไฟว์ Sport นะครับ Military นะครับ ตัวนี้จะเป็นนาฬิกาหน้าปัดเนี่ยเป็นเกี่ยวกับทางการทหารเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวหน้าปัดตัวเลขเนี่ยมีบ่งบอกมาแบบครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขทุกๆตำแหน่งนะครับ ถึงแม้ว่าตัวข้างในเนี่ยเลขยี่สิบสี่เนี่ยก็ยังมีมาให้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กก็ตามนะ ตัวนี้มาพร้อมกับเข็มวินาทีสีแดงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะฟังก์ชันครบถ้วนนะครับ ตัวนี้จะกันน้ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะ อ่ารุ่นนี้จะไม่ใช่เม็ดเกลียวนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่ใครที่กำลังหัดใส่นาฬิกาอัตโนมัติเนี่ย ผมว่ารุ่นนี้น่าสนใจแล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นได้ดีนะครับ ตัวรุ่นในคอลเลกชันนี้นะครับที่มันตามมาติดๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ทำออกมาหลากหลายสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของหกเรือนที่ผมเอามาให้เพื่อนดูกันนะครับ ใครที่ชอบรุ่นไหนมีนาฬิกาอยู่ในดวงใจรุ่นไหน หรือว่าใส่เรือนไหนอยู่เพื่อนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ว่าเรือนนี้ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างชอบมันตรงไหนบ้างนะครับ วันนี้อาจจะไม่เป็นคลิปที่แบบเอามารีวิวกันเต็มๆนะ อาจจะเป็นแบบเกี่ยวกับคนที่กำลังมองหานาฬิกา ตัวเลขนะครับ อันนี้ผมก็ว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนกลุ่มหนึ่งแหละนะครับ อาจจะไม่ทุกคนนะ ก็ดูไปเพลินๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูจบแล้วก็อย่าลืมเพิ่มเพื่อนให้ผมด้วยนะครับท้ายคลิปนะครับ ใครสนใจนาฬิกาเรือนไหนในคลิปก็สามารถติดต่อสอบถามได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ